เตรียมใจรับฟังพระวจนะของพระเจ้า 3 2 1
สวัสดีครับน้องๆ เมื่อเราพูดถึงการนมัสการในพันธสัญญาเดิม ก็มีการพูดถึงการนมัสการเช่นเดียวกัน โดยที่เขาจะถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า โดยมีหน้าที่ของปุโรหิตครับ แต่ ครั้งหนึ่งครับ กษัตริย์ซาอูลเขาได้ถวายเครื่องบูชาเอง โดยที่ไม่ได้ผ่านมือปุโรหิต เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้น เราไปชมในละครได้เลยครับ ข้าคือกษัตริย์ซาอูล วันนี้ข้าได้ทำตามพระดำรัสของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว คือการกำจัดคนอามาเลกให้สิ้น และข้าได้เลือกสัตว์ที่ดีที่สุด สมบูรณ์ที่สุดเพื่อมาถวายแด่พระเจ้า ท่านซามูเอล ผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรท่าน ข้าพเจ้าได้ทำตามคำสั่งของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว
ท่านซาอูล ถ้าอย่างนั้นเสียงร้องของแกะและวัวที่ข้าได้ยินหมายถึงอย่างไรเล่า
คือว่าทหารของข้าได้นำแกะที่ดีที่สุด โคที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่งานอื่นๆนั้นข้าพเจ้าได้ทำหมดทั้งสิ้นแล้ว
ท่านซาอูล แม้ว่าท่านจะเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเล็กน้อย พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งท่านให้เป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอล และพระองค์ก็ได้มอบหมายงานให้ท่านออกไปสู้รบกับคนอามาเลกทำลายล้างเผ่าพันธุ์ให้หมดสิ้น ไม่ใช่หรือท่านซาอูล แล้วเหตุใดเจ้าจึงไม่เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุใดเจ้าจึงทำชั่วในสายพระเนตรของพระองค์ได้เล่า
แต่ข้าพเจ้าได้เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทำตามคำสั่งที่พระเจ้าได้มอบหมายเรียบร้อยแล้ว ได้ยึดเอากษัตริย์อากักมา แต่ประชาชนทั้งหมดข้าพเจ้าได้ทำลายทั้งสิ้นแล้ว พวกทหารได้ยึดเอาแกะเอาวัวที่ดีที่สุดมาเพื่อถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า
นี่ท่านซาอูล ท่านคิดว่าพระเจ้า จะทรงพอพระทัยในเครื่องบูชามากกว่าการเชื่อฟังหรือ การเชื่อฟังดีกว่าเครื่องเผาบูชา และตัวของท่านได้ละเลยการเชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นพระองค์จะทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์
ไม่ ไม่ ไม่นะท่าน ข้าผิดไปแล้ว ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้าพเจ้าได้ทำบาปไปแล้วข้าพเจ้าไม่ได้ฟังคำสั่งของพระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ขอโปรดท่านอภัยให้ข้าพเจ้าเถิดและขอท่านที่จะกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อที่ข้าพเจ้าจะนมัสการพระเจ้าได้ถูกต้องอีกครั้งขอโปรดเถิด
ไม่ ข้าจะไม่กลับไปกับท่านอีกแล้ว เพราะว่าท่านได้ทอดทิ้งพระดำรัสของพระเจ้า และพระองค์จะทรงถอดท่านออกจากการเป็นกษัตริย์เป็นแน่แท้แล้ว
ท่านอย่าไปเลยท่านอย่าไปเลย
ท่านซาอูล วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงฉีกการปกครองของอิสราเอลออกจากท่านแล้ว และพระองค์จะมอบไว้ให้กับคนที่ดีกว่าท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ตัดมุสาหรือเปลี่ยนพระทัยไปง่ายๆเหมือนกับมนุษย์
ข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้วขอโปรดเถิดท่านขอท่านให้เกียรติข้าพเจ้าเพื่อข้าจะได้นมัสการพระเจ้าต่อหน้าประชาชนและผู้อาวุโสชาวอิสราเอลด้วยเถิด โปรดเถิดท่านเพื่อข้าจะได้กลับไปนมัสการพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ขอโปรดเถิด ท่าน น้องๆครับน้องๆเห็นไหมครับว่ากษัตริย์ซาอูลนั้นเขาได้เลือกสัตว์ที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นแกะไม่ว่าจะเป็นโคเป็นแกะเป็นโคที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดมามอบไว้ให้กับพระเจ้าแต่กษัตริย์ซาอูลลืมอะไรไปสักอย่างหรือเปล่านะ ใช่แล้วครับน้องๆสิ่งที่กษัตริย์ซาอูลลืมนั้นก็คือการเชื่อฟังพระเจ้าครับ กษัตริย์ซาอูลไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าสั่งที่พระเจ้าสั่งไว้ว่าให้ไปสู้รบกับคนอามาเลกให้ทำลายทุกอย่างที่อยู่ในเมืองนั้นแต่ซาอูลกลับไว้ชีวิตของกษัตริย์อาหักและเลือกสัตว์ที่ดีที่สุดสัตว์ที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อมาถวายแก่พระเจ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้พอพระทัยเลยใช่ไหมครับน้องๆสิ่งที่กษัตริย์ซาอูลไม่เชื่อฟังพระเจ้าในตอนนี้ไม่ยอมทำตามคำสั่งของพระเจ้าทำให้กษัตริย์ซาอูลถูกถอดออกจากการเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล ซามูเอลได้นำถ้อยคำของพระเจ้ามายังซาอูลแต่ซาอูลก็บอกว่ายังไงนะครับเขาบอกว่าเขาได้ทำตามคำสั่งเรียบร้อยแล้วเขาได้ทำตามที่พระเจ้าบอกแล้วแต่สิ่งที่ซามูเอลได้ยินคืออะไรนะ เสียงแกะเสียงโคที่ซาอูลได้ไว้ชีวิตนั่นเองและยังมีถ้อยคำของพระเจ้าที่ตรัสผ่านมายังซามูเอลใช่ไหมครับน้องๆทำให้ซาอูลนั้นยอมจำนนต่อหลักฐานว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ทำผิดเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบพระทัยแน่นอน จากเรื่องราวของซาอูลในตอนนี้นะครับพี่แนทได้เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องการในการนมัสการพระเจ้าไม่ใช่เสียงที่ไพเราะของเราเสียงดนตรีความสามารถทางด้านดนตรีของเราแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการครับคือหัวใจที่เชื่อฟังและยอมทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ วันนี้เราอาจจะมีบางอย่างที่เห็นว่าดีที่สุดในสายตาของเราแต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ไกลห่างจากพระเจ้าเราจะยอมสิ่งเหล่านั้นเพื่อเราจะมีชีวิตที่ใกล้ชิดและเชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้นไหมครับอย่าให้เราเป็นเหมือนอย่างกษัตริย์ซาอูลนะครับที่เขาเลือกเก็บสิ่งที่ดีที่สุดในสายตาของเขาไว้แต่เขากลับเสียสิ่งที่เป็นพระพรของพระเจ้าในชีวิตเขานั่นก็คือตำแหน่งกษัตริย์ให้กับคนอื่นไปครอบครองครับแม้วันนี้เราอาจจะต้องเสียสละในบางสิ่งบางอย่างแต่ขอให้เราต้องเชื่อไว้ว่าพระเจ้ามีสิ่งดีและพร้อมที่จะอวยพระพรชีวิตของเราเสมอครับอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่1ว่า พี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการพระเจ้าโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเรานมัสการพระเจ้านั้นอาจจะไม่ใช่เสียงร้องที่เพราะที่สุดการเล่นดนตรีที่เก่งที่สุดแต่เป็นชีวิตของเราที่พร้อมที่จะให้พระเจ้าหัวใจของเราที่เข้าใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าทุกๆวันหัวใจที่เชื่อฟังและทำตามพระองค์ครับ น้องๆครับวันนี้ก็อยากจะชวนน้องๆนะครับที่จะมอบหัวใจของเราให้กับพระเจ้าเป็นผู้ครอบครองครับ ให้เราสงบใจอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนวันนี้ที่ทำให้ลูกนั้นรู้จักชีวิตของการนมัสการมากยิ่งขึ้นข้าแต่พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของลูกให้ลูกมีชีวิตที่ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์และเชื่อฟังพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกๆวันเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน